สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax นะคะ วันนี้โบเพิ่งโผล่มานะคะ <laughs> กล่าวขอบคุณลูกค้าค่ะ ปาเจโร่นะคะ มาใส่ล้อ Triton ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวพาไปดู ตัวนี้ค่ะติดอยู่กับยางดันลอปนะคะ 265 60 18 นะคะ ล้อใหม่กริบ ยางก็ใหม่กริบเช่นกันนะคะ เห็นไหม ล้อเก่าก็ถ้ามีราคาหน่อยก็หักเทิร์นกันไป จ่ายส่วนต่างแค่ไม่เท่าไหร่เองนะคะ ปาเจโร่มาใส่ Triton ก็ใส่ได้นะคะ เห็นไหม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox ทักมาหาเรานะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนยางนะคะ แนะนำให้เปลี่ยนก่อนค่ะ ชีวิตเรามีค่ามากกว่ายางนะคะ นี่ แต่ถ้ามีงบนี่ก็จัดแม็กไปด้วยเลย <laughs> นี่นะคะ รับประกันเหมือนเดิมค่ะ ล้อแท้ไม่ซ่อมไม่ดุ้งแน่นอนจ้า ส่วนลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจเป็น ล้อตัวอื่นก็เรามีทุกรุ่นเลย มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปสุดนะคะ มีหมดเลย อยู่ที่ว่า ส่วนมากจะเหลือลายละหนึ่งบางชุดก็หมดแล้วด้วย เพราะว่าช่วงนี้ขายดีมาก นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ Triton ตัวใหม่นะ ปาเจโร่ไปใส่ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ลิ้นพันกันหมดแล้ว <laughs>